ในปางที่ท่านมีสี่มือก็คือมีฤทธิ์สูงสุด
อืม
สี่มือ
ค่ะ
มือนึงเนี่ยก็คือจะถือจักร จักรของพระนารายณ์
อืม
แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยจะถือบ่วง
อืม
บ่วงเนี่ยคนที่ถือก็จะมีทั้งพระพิฆเนศแล้วก็พญายมราช
อืม
ก็จะถือบ่วงอันนี้
สวัสดีครับ ก็คลิปนี้มาพบกับเพื่อนๆนะในวันแห่งความหวัง วันที่ 16 เดือนธันวาคมนะครับ อีก 15 วันนะฮะ 15 วัน ก็จะสวัสดีปีใหม่ลาทีปีเก่านะฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่อีกวันหนึ่งที่ บอกเลยว่าลุ้นมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นวันแห่งความหวังนะครับ ก็ เลขของอาจารย์นบนะอาจารย์นบสันกำแพงนะฮะสันกำแพง ลอตเตอรี่นี่มันออกข้างบนรู้สึกว่า 757นะข้างล่างเนี่ยออก85นะฮะ อาจารย์นบนี่วิ่งเด่นเลยนะฮะข้างบนนี่ก็ให้7นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยอาจารย์นบก็ให้5นะฮะ แต่การประกบคู่เนี่ยของอาจารย์นบไม่เข้านะฮะไม่เข้านะครับ แต่ของอาจารย์สอตีเนตรนะของอาจารย์สอตีเนตรนะครับ ก็เข้าเต็มๆนะให้เด่นคือวิ่ง5นะครับ งวดนี้5เนี่ยมันมาทั้งข้างบนข้างล่างนะฮะ อาจารย์สอติเนตนี่ให้57นะครับ57แล้วก็85นะครับ57นะฮะแล้วก็85นะครับ ก็ถือว่าเลขเด่นนะฮะเป็นเลขแห่งความหวัง ก็โอเคนะครับเป็นเลขที่หลายๆคนอาจจะ happy แต่ก็ผิดหวังกับอาจารย์นบนิดนึงอาจารย์นบนี่สอเตเนตนี่เข้ามาตลอดนะฮะแต่อาจารย์นบนี่หลุดมารู้สึกว่า2งวดแล้วนะครับ2งวดแล้ว ก็ต้องคุยกันหน่อยนะฮะว่าทำไมจึงหลุดนะฮะ อาจารย์นบเวลาเลขไม่เข้าเนี่ยนะฮะ เขาไม่ได้ค่าต้นฉบับนะผมบอกแล้วว่าผมไม่ให้นะฮะไม่ให้ เพราะว่า บางทีเนี่ยผมมั่นใจว่าไอ้ข้อห้ามของผมเนี่ย คือห้ามอย่าไปเล่นหวยทีมงานนะเพราะเผลออาจารย์นบแกรู้ออกอะไรในนาทีสุดท้ายได้กันไปเล่นเล่นแล้วเลขในหนังสือเนี่ยจะแกว่งนะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆฮะไป อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ ไปดูรูปเคารพของพระพรหมนะฮะพระพรหมครั้งหนึ่งพระพรหมที่เนี่ย ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพรหมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ปัจจุบันเนี่ย สถิติของพระพรหมองค์เนี่ยถูกทำลายแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีวัดของที่จังหวัดปทุมธานี มีพระพรหมใหญ่มากเลย แต่ขนาดของพระพรหมจะเล็กจะใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะอย่าไปสนใจนะฮะพระพรหมเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย บารมีเทวาธิคุณของท่านเนี่ยเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมด เดี๋ยวเราไปดูรูปสวยๆของพระพรหมที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งลูกศิษย์ของ หลวงพ่อจรัญเนี่ยสร้างเนื่องจากหลวงพ่อจรัญอายุ ครบ80 ปีนะฮะ ก็เลยสร้างให้ท่านเป็นที่ระลึกนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2551 นะฮะไปดูรูปกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระพรหมที่มีขนาดสวยงามสมัยก่อนเนี่ยถ้าหากเราพูดถึงพระพรหมนะฮะว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย คนทั่วไปจะนึกถึงพระพรหมที่เนี่ยฮะที่สิงห์บุรีเนี่ย แล้วการกราบไหว้หลายคนบนบานนะสมัยก่อนนั้นรถติดนะฮะวันหนึ่งเนี่ยคนที่ไปกราบไหว้พระพรหมเนี่ยวันหนึ่งหลายร้อยคนนะครับ แล้วมีสินค้าโอทงโอท็อปเนี่ยมาขายเป็นล่ำเป็นสันเลย แต่ปัจจุบันฮะปัจจุบันเนี่ยฮะสภาพความเงียบเหงาวังเวง แทบจะไม่มีคนมากราบไหว้พระพรหมที่นี่เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม้จะเป็นวันหยุดเนี่ยคนขับรถผ่านก็ไม่แวะเข้ามาเลยนะครับ การที่เราจะกราบไหว้ขอพรพระพรหมเนี่ยมีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่าห้ามเกินกรรมตัวเอง หมายความว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยอย่าขอนะฮะอย่าขอ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามเรารู้ว่าศักยภาพบุญของเราเนี่ยในอดีตชาติมีเท่าไหร่อย่าขอเกินสิ่งนั้นนะครับแล้วมันจะเป็นทุกขลาภ ในการขอพรของพระพรหมนะครับ ก็มีข้อแนะนำให้ปฏิบัติกันนะครับว่าให้เราเนี่ยเดินตามเข็มนาฬิกานะครับ3รอบนะฮะ3รอบเพื่อที่จะขอพรของพระพรหมเนี่ยมีสี่พระพักตร์ใช่ไหมครับเราขอท่านทั้ง4พระพักตร์เลย ระหว่างเดินรอบนาฬิกา3รอบเนี่ย พระพักตร์ที่1นะฮะเป็นพระพักตร์ที่แสดงความเมตตากรุณา พระพักตร์นี้ให้ขอเรื่องเกี่ยวกับ หน้าที่การงานการเรียนและความรับผิดชอบในชีวิต นี่คือพระพักตร์ที่1พระพักตร์แห่งความเมตตา คราวนี้เรามาดูพระพักตร์ที่2ครับ พระพักตร์ที่2นี่เป็นพระพักตร์แห่งความกรุณา ท่านจะประทานเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็พวกบ้านที่ดินและรวมทั้งสังหาริมทรัพย์คือรถยนต์นะครับนี่คือพระพักตร์ที่2ที่จะขอ เรามาดูพระพักตร์ที่3ครับ พระพักตร์ที่3เนี่ยมุทิตา มุทิตานี่เขาแนะนำให้ขอเรื่องสุขภาพ ครอบครัวและคู่ครอง ส่วนพระพักตร์ที่4พระพักตร์ที่4นี้อุเบกขาเขาให้ขอเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง การทำมาค้าขาย และรวมทั้งการขอมีบุตร ฝากไว้นิดนึงเพื่อนๆการขอลูกกับองค์เทพเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าขออนุญาตดุด่าว่ากล่าวในฐานะลูกได้ บางคนเนี่ย ไปดุด่าว่ากล่าวในเมื่อเทพประทาน บารมีเราไม่ถึงท่านมาประทานเด็กคนนั้นให้มาเกิดกับเราเนี่ยไปดุไปด่าเด็กเด็กไม่สบายล้มเจ็บและถ้าเกิดว่าลงไม้ลงมือไปตีนะฮะไปเฆี่ยนตีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาลูกกลับนะฮะคือตายเลยนะเด็กคนนั้นเสียชีวิตทันทีเจอมาหลายรายแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นทริคนะฮะเป็นข้อที่จะต้องปฏิบัติคือ ขอว่าสามารถดุด่าว่ากล่าวในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่ มีความหวังดีกับลูกได้ บอกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเกิดความเสียใจความผิดพลาดภายหลัง วัตถุมงคลครับวัตถุมงคลที่ถือว่าเป็นตัวช่วยพลิกชีวิตเราได้เป็นอย่างดีเลยต้องวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ใหญ่ของผมคือท่านอาจารย์แขกมันตสยาม คลิปนี้เป็นเรื่องราวของผ้ายันนะครับอันนี้เป็นผ้ายันนะไม่ใช่หูนะเป็นผ้ายันเสด็จองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านอาจารย์แขกนี่หูก็ดีนะฮะผ้ายันก็ดีเนี่ยที่ท่านเขียนออกมาเนี่ยท่านจะอัญเชิญเทพองค์นั้นให้มาทำพิธีขณะที่ท่านอธิษฐานจิตเขียนผ้ายัน เช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณซึ่งท่านอาจารย์แขกเนี่ยมีญาณสามารถติดต่อกับองค์เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ เราจะสังเกตเห็นว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกทุกรายการถ้ามีรูปเคารพขององค์เทพนะครับเพื่อนๆท่านอาจารย์แขกจะขออนุญาตองค์เทพนั้นว่าจะขอสร้างรูปเคารพของท่านให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาท่านอนุญาตไหมถ้าหากอนุญาตท่านสร้างแต่ถ้าหากว่า องค์เทพนั้นไม่อนุญาตณเวลานั้นท่านอาจารย์แขกจะไม่สร้าง นี่คือถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ท่านอาจารย์แขกมีต่อลูกศิษย์ทุกคน ผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณนี้ถือเลยว่าสายมูและไม่ใช่สายมูควรจะบูชา เพราะเป็นการทำให้ชีวิตเราดีขึ้น หน้าที่การงานดีขึ้น โชคลาภดีขึ้น และยังมีพญาปุริศาสตร์ ถือว่าเป็นองครักษ์ทั้ง4ที่ อยู่ตรงหน้าของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง และอยากจะบอกเลยว่าผ้ายันเนี่ยราคาเพียงแค่ผืนเดียวถูกมากๆเลย แต่อำนาจพุทธคุณนะฮะ ผมให้เป็นหลักล้านเลยนะครับ วัตถุมงคลหลักพัน แต่อำนาจพุทธคุณหลักล้าน มีท่านเดียวครับ คือท่านอาจารย์แขกมันตสยาม ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเอง อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เยอะจะมาเยือนโดยไม่รู้ตัวนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
จริงๆเนี่ยวัตถุมงคลเราทำตาม จังหวะและโอกาสของฤกษ์ผานาทีและ ช่วง ประสบการณ์หรือช่วงวิกฤตการณ์ณเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละช่วง
ครับ
ของปีหรือของช่วงเวลาเราจะเห็นว่าพวกผู้ผีปีศาจอสูรเนี่ยจะกลับมามีกำลังรุนแรง
อืม
มันก็เลยนำพามาซึ่งโรคระบาดที่มีความเชื่อว่าพวกผู้ผีปีศาจเนี่ยเป็นคนนำขึ้นมาจากนรกแล้วก็ใส่ให้มนุษย์กิน ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คนที่สร้างคนแรกอ่ะก็คือเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์อืมใช่
วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างท้าวเวสสุวรรณในวงการพระเครื่องที่รู้จัก
ใช่ที่ดังที่สุดอืม
แบบแพร่หลายก็คือเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ เมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เราได้มีโอกาสเดินธุดงค์บทได้เดินธุดงค์กับอาจารย์ เราก็ได้เคย พบเจอพญาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลายๆคนถามว่าท่านมาในรูปลักษณ์ยักษ์อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
คือจริงๆแล้วท่านมาในรูปลักษณ์ของคนธรรมดาเราก็ได้วิชามาจากท่านท่านบอกว่าถ้าเดินทาง ในป่า อาจจะเจอพวกบริวารท่านที่เป็นพวก ผู้ผีปีศาจราชทูตอสุรกายเนี่ย มาให้ความลำบากกับพระคุณเจ้าได้ ก็เลย ให้คาถาหัวใจท่านไว้
อืม
เป็นหัวใจท้าวเวสสุวรรณท่านบอกว่าให้ว่าคาถาบทเนี้ยและท่านจะมาท่านจะมา
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้แต่ตัวเราเอาไว้แล้วเราก็ไม่ได้บอกใคร รู้แต่ตัวเราเอาไว้แล้วไม่ได้บอกใคร
กันอ่า
มันก็เลยยืนยันว่าจริง
ว่ามาจริงอืม
มาจริงก็คืออันนั้นแหละปรากฏการณ์ครั้งแรกกับท้าวเวสสุวรรณกับคนอื่นที่ไม่ใช่อาจารย์เราโดยตรงเราก็เลย
อืมอืม
ท้าวเวสสุวรรณที่คงไม่ธรรมดาแน่
อืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ท่านก็ยังมาตาม มาอยู่เรื่อยๆ
อืมอืม
มาหาอยู่เรื่อยๆยามเมื่อเราเดือดร้อน
อืมอืม
ในเรื่องหลายๆเรื่องท่านก็จะพยายามมาท่านก็จะมาหาอยู่เรื่อยๆวัตถุมงคลประจำวันเนี้ย ก็คือผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ในปางสี่มือ
อืม
ในปางที่ท่านมีสี่มือก็คือมีฤทธิ์สูงสุด
อืม
สี่มือ
ค่ะ
มือนึงเนี่ยก็คือจะถือจักร จักรของพระนารายณ์
อืม
แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยจะถือบ่วง
อืม
บ่วงเนี่ยคนที่ถือก็จะมีทั้งพระพิฆเนศแล้วก็พญายมราช
อืม
ก็จะถือบ่วงอันนี้ ส่วนอีกสองมือท่านเนี่ยก็จะถือกระบอง
อืม
และนั่งอยู่บนบัลลังก์แก้ว
ครับอืม
นั่งอยู่บนบัลลังก์แก้ว
อืม
แล้วก็เราจะเห็นสี่องค์ที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยเป็น จตุรเทพของพญาท้าวเวสสุวรรณ หรือเป็นมหาอมาตย์
ที่คุมแต่ละทิศที่อาจารย์พูดตั้งแต่
ที่คุมเรื่องแต่ละเรื่องในแต่ละทิศของให้ในแต่ละทิศให้พญาท้าวเวสสุวรรณ
อืมอืมอืม
เขาเรียกจตุมหาอมาตย์
อืม
ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
องค์แรกเลยเนี่ยที่ถือหอกเนี่ยอยู่ทางฝั่งนี้ที่ถือหอกเนี่ย
อืม
ชื่อพญาภูริศาสตร์
ภูริศาสตร์
ภูริศา
พญาภูริศาสตร์พญาภูริศาสตร์เนี่ย มีคุณวิเศษในเรื่องของการปราบพวกพูดผีปีศาจเป็นหลัก
อื
ปราบพวกพูดผีปีศาจเป็นหลักแล้วยังเป็นเทพแห่ง
ม
ผู้เฝ้าทรัพย์คลังสมบัติใต้ดินทั้งหมด
เฝ้าทรัพย์ใต้ดินทั้งหมด
ใต้ดินทั้งหมดท่านเป็น
อืม
หนึ่งในมหามาตย์ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
นี่คือองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนี่ย พญาอารวกยักษ์
เอาอวกาศยักษ์อืม
อารวกยักษ์ที่มีภูษาหรือผ้า
อืมอืมถือผ้าอยู่
ที่ถ้ากางกั้นเข้าไปเนี่ยฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
อืม
ผู้ผีปีศาจก็ทำอะไรไม่ได้คือเป็นผ้าที่มีพลังรุนแรงมาก
อืม
เป็นผ้าที่มีพลังรุนแรงมากท่านก็เป็นหนึ่งในมหามาตย์
อืม
ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
องค์ที่สามเนี่ยรายการวัฒนสยามรู้จักดี พญาบุญกยักษ์
อ๋อ
พญาบุญกยักษ์เนี่ยเป็นผู้ที่เลิศแล้วแห่งการพนันขันต่อทั้งปวง
อืม
เป็นผู้ที่เลิศแล้วแห่งการพนันขันต่อทั้งปวง
อืม
องค์ที่สี่เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จัก
อืม
พญายมโมริยักษ์
โมริยะ
พญายม โมริยักษ์ พญายมโมริยักษ์เนี่ยเป็นยักษ์ที่ เฝ้าทรัพย์
อืม
คือท่านจะถือกระบอง
อืม
ท่านจะถือกระบองกระบองเนี่ยหมายถึงผู้ปกป้องหรือผู้พิทักษ์หรือผู้เฝ้าทรัพย์
อืม
พญาภูริศาสตร์ถือหอกเนี่ยเป็นผู้ที่ปราบ
อ๋ออันนี้เฝ้าอืม
ปราบ แล้วก็พญา อารวกะก็คือมีผ้าเป็นอาวุธก็เลยถือผ้า
อืม
ส่วนพญาบุญกะมีพระขันเทียบเท่าเทพ
อืม
พระขันเนี่ยต้องเป็นเทพชั้นสูงเท่านั้นถึงจะถือนะ
อาจารย์ยักษ์ที่อาจารย์หมกถือผ้าเนี่ยใช่องค์ที่อาจารย์เคยบอกอยู่ชินราชพระพุทธชินราช
อยู่ที่พระพุทธชินราชคู่กับท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ไหม ที่ถือผ้าข้างๆเนี่ยอ๋อคือองค์นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าการให้ไม่ ฝนฟ้าไม่ฝนฟ้าเนี่ยให้ตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อคือถ้าใครไปที่พุทธชินราชพิษณุโลกเนี่ยก็จะเจอองค์เนี้ยอยู่ข้างๆใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
จะมี ใช่ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรง
อืม
สูงสุด
ครับ
ก็คือเป็นพญาท้าวเวสคือเป็นมหาราชท้าวเวสสุวรรณ
อืม
และยังมี มหาราชทั้งสี่ของท้าวเวสสุวรรณ
มหาราชทั้งสี่อ่า
ซึ่งเป็นบริวารนี่เพราะฉะนั้น
อืม
ผ้ายันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรงมากกว่าท้าวเวสสุวรรณองค์เดียว
อ๋อเพราะว่ามีมหาราชทั้งสี่มาด้วยอ่า
ใช่ ทั้งสี่ครบเลย
อ่า
แล้วก็ เราก็ต้องลงหัวใจ
ทุกโต๊ะทุกอันแต่ละองค์เลยเอออ่าอ่า
แต่ละองค์ด้วยมือทุกผืนเลย มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรื่องมากหน่อย
คือทุกผืนเนี่ยอาจารย์จานมือให้ทุกผืน
จานมือทุกผืนด้วยตัวเองทุกผืนเลย
อื ม
จานมือลงหัวใจด้วยทุกผืนข้อดีของคนที่สนใจ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงอินเทนมากเลย
อ่าอินเทนมาก
บูชาพญาท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
แต่อันนี้นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วยังได้มหาอมาตย์ทั้งสี่
มหาราชทั้งสี่ด้วยอืม
ของท้าวเวสสุวรรณเพราะกับว่าเรามีผู้ที่เป็นใหญ่
อ่า
พร้อมที่จะประทานทรัพย์ให้เรา
ใช่
โดยแบ่งเรื่องไปเมื่อไหร่ที่ เราเจอผู้ผีปีศาจหรือคนปองร้ายก็ให้พญาโพธิสัตว์บัญชาการ
อ่า อ่า
เมื่อไหร่ที่เราชีวิตไม่รุ่งโรจน์โชติช่วง มีแต่เรื่องมีแต่ราวหรือว่า
อืม
เงินทองไม่มาตามกาลเวลาที่กำหนดก็ให้พญา อันนี้จัดการอารวกยักษ์จัดการ
อืมวคยักษ์
เมื่อไหร่ที่เราต้องการเรื่องการพนันขันต่อโชคลาภแข่งขันกันทุกคน
อืม บุตรยักษ์
เราก็ให้ พญาบุรกยักษ์จัดการ
บุตรยักษ์อืมอืม
ส่วน เมื่อไหร่ที่เรามีทรัพย์แล้วทรัพย์ไม่มั่นคงเราก็ให้พญายมโมริยักษ์รักษาทรัพย์เอาไว้
พิทักษ์ พิทักษ์สาปให้อืม
เพราะฉะนั้น วัดผ้ายันเนี่ยออกแบบมาเพื่อ ให้ครบเครื่องได้ในบ้านหลังเดียว
อืม
ครบเครื่องได้ในบ้านหลังเดียวถือว่าเป็นอะไรที่ ควรค่าแก่การเก็บไว้นะเพราะเราทำไม่บ่อย
อ่ามี
แม้กระทั่งจานยันเนี่ย
ใช่ไม่จานไม่ใช่
ต้องได้ในเลิก
อ๋อต้องมีเลิกเลยจาน
บางทีจะ บางวันเนี่ยจานได้แค่30ผืนก็ต้องเลิกเพราะถ้าเลิกไม่มี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
บางทีก็จานได้แค่3ผืน
อืมอืม
เลิกไหนดีๆหน่อยก็จานได้100นะ
คืออันเนี้ยอาจารย์ทำมานานแล้วบอกว่าเสียเวลาครบ 1,000เพราะอาจารย์ต้องดูเลิกจาน
กว่าจะครบ 1,000 นี่ มันต้องใช้เวลาเหมือนกันถ้าไม่อย่างนั้นนะออกไปนานแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
ไม่งั้นก็ออกไปนานแล้วแล้วก็พาไปปลุกเสกหลายรอบมากเสกเองด้วยนะ
อืม อืม
แล้วก็ไปเข้าพิธีในซุ้มจอมขมังเวทก็หลายครั้ง
อาจารย์นี้สุมบ้านที่มีอาถรรพ์หรืออะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยได้เลย
เข้าได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยบ้านไหนมีอาถรรพ์
มีสมาชิกเขาถามว่า พระมีอะไรที่กันผีไหมนอกจาก
อ๋อเนี่ยแน่นอน
เหรียญเท้าเคียเทียนนี้
คนที่ฝันร้ายอ่ะชอบฝันร้ายบ่อยๆ
เนี่ยแน่นอน
อ่าโอเค
และเด็กล่ะคะอาจารย์เด็กแรกเกิด
คนที่มี เนี่ยแน่นอน
ไว้ใต้หมอนไหมหรือไม่
อืม
ไม่จำเป็นใส่กรอบไปในบ้านหลังเดียวมี
จำเป็น เอาไว้ใน
ไว้ใน
ผืนหนึ่ง
บ้านโอเค
บ้านหลังเดียวคุมได้หมดเลย
คุมได้ทั้งหลังอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปไว้ใต้หมอนไว้ค
อืมอืม
ได้ค่ะ
ุมผืนเดียวแล้วก็ ถ้าเราพกพับติดตัวเนี่ยเวลาไปที่แปลกๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ
อืม อ๋อเพราะเราไม่รู้แต่ละที่มีอะไรใช่ไหมอาจารย์ที่เราไปข้างนอกอืมอืม
ก็ช่วยได้ ใช่ก็ช่วยได้ดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกรายการมันตะสยามห้ามพลาด
ครับ
จ้ะ
ของดีราคาถูก 1,000 บาทให้ทุกคนเช่าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเทปนี้วันนี้เท่านี้ก่อน
ครับ
แล้วเจอกันใหม่เทปหน้า